ฝึกแก้อสมการเชิงเส้นไปกับคณิตพี่ถา EP 1 ครับสำหรับคลิปสรุปชุดนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของคณิตม.3 เทอม1ครับซึ่งไอตัวอสมการเนี่ยจริงๆมันก็คือพี่น้องกับเรื่องหนึ่งที่เราเคยเรียนไปนั่นก็คือเรื่องของสมการนั่นเอง สมการเนี่ยตอนสมัยเด็กๆที่เราเรียนก่อนหน้านี้มันก็คือความสัมพันธ์ที่มันเท่ากัน แล้วเวลาเขียนเชื่อมเนี่ยก็จะเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมครับงั้นอสมการเนี่ยพอในภาษาไทยมันเติมตัวอะเข้าไปข้างหน้าก็แปลว่าไม่ มันคือความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากันครับ เพียงแต่ว่าไม่เท่ากันในที่นี้เครื่องหมายที่เราจะมาคุยกัน มันก็มีตั้งแต่เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับครับไอความสำคัญที่เป็นอสมการเนี่ยมันจะมีจริงๆแล้วด้วยกันอยู่ทั้งหมด5เครื่องหมายนี้ และเครื่องหมายที่เราจะเรียนเป็นหลักเนี่ยก็คือ4ตัวข้างล่างนะครับไอตัวไม่เท่ากับก็มีเรียนเหมือนกันแต่พี่ถาคมไม่ได้สอนในคลิปสรุปอันนี้ก็ฝากไปเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนละกันทีเนี้ยไอเรื่องที่จะคุยอันแรกเลยก็คือถ้าเกิดใครเรียนเรื่องอสมการจากที่โรงเรียนมาบ้างเนี่ยจะรู้ว่าจะมีอยู่1เครื่องมือสำคัญครับเกี่ยวกับอสมการนั่นก็คือเส้นจำนวนเนี่ยแหละในกรณีของความสัมพันธ์เท่ากับเนี่ยเช่น x เท่ากับ3สมมุติว่าถ้าเราจะต้องเขียนแสดงเส้นจำนวนจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะโฟกัสว่าที่เลข3ตัวเนี้ยเราอยากแสดงความสัมพันธ์ตรงที่มันเท่ากับ3ใช่ไหมก็จุดเอาไว้เฉพาะตรงที่มันเท่ากับ3ตรงอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนึกออกไหมครับ แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์แบบอื่นๆครับไม่ว่าจะมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะสามารถเขียนเส้นจำนวนแสดงได้เช่นเดียวกันเช่นถ้าเกิดเราบอก x มากกว่า3เนี่ยนะครับเส้นจำนวนเส้นเดิมเลยแต่ว่าคำว่ามากกว่า3เนี่ยถ้าตรงนี้มันเป็น3พอดีมากกว่าก็คือทางด้านขวามือ 3.1 3.2 หรือแม้ 4 5 6 7 8 9เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือครับเราก็จะทำการขีดลูกศรที่เราเอาเนี่ยไว้ทางด้านขวามือโดยที่ความสัมพันธ์มากกว่าเนี่ยมันจะไม่รวมเลข3วงกลมตรงนี้จะเป็นวงกลมโป่งไม่เป็นวงกลมทึบระบายสีแบบนี้โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมโป่ง ความสัมพันธ์น้อยกว่าครับ x น้อยกว่า3เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าบริเวณที่มีค่าน้อยกว่า3เนี่ยมันคือบริเวณทางด้านซ้ายมือ 2.9 2.8 2 1 0 -1 อยู่ทางด้านซ้ายมือหมดเลยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์น้อยกว่าเนี่ยก็จะเป็นลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายมือและวงกลมตัวนี้เป็นวงกลมโป่ง ส่วนความสัมพันธ์มากกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ครับมันก็จะคล้ายๆข้างบนเลยถ้าเราบอกว่ามากกว่าคือโซนขวามือแต่บังเอิญมันเท่ากับได้ด้วยก็เลยจะระบายทึบๆเพิ่มเข้าไปก็ง่ายๆถ้ามันเท่ากับก็คือเอาด้วยก็จะระบายทึบแต่ถ้าไม่เท่ากับหรือถ้ามันไม่ได้มีการเอาอะเช่นเป็นเครื่องหมายมากกว่าธรรมดาแบบนี้ก็จะเป็นวงกลมโป่งธรรมดางั้นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับตรงนี้ครับก็จะเช่นเดียวกันเลยเราบอกว่าน้อยกว่าคือทางด้านซ้ายมือแต่มันเท่ากับ3ได้ด้วยก็เลยระบายทึบๆเข้าไปแบบนี้นะครับและสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากับครับถ้า x ไม่เท่ากับ3หมายความว่าจะมากกว่าก็ได้ 3.1 3.2 4 5 6 7 ก็ไม่ได้เท่ากับ3 2.9 92.8210 ลบ1ก็ไม่ได้เท่ากับ3ครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตัวนี้จะเป็นด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้ตัวเดียวที่ไม่เอาก็คือเลข3ก็จะวงกลมโป่งไว้แค่นี้แบบนี้ครับไอลักษณะการเขียนเส้นจำนวนแสดงอสมการเนี่ยก็จะทำให้เห็นภาพของอสมการตัวนั้นๆชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดการเขียนตรงนี้มันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นถ้าเกิดไปดูหนังสือเรียนไอ้เส้นจำนวนที่แสดงเนี่ยเขาก็จะเขียนทับลงไปเพียงแต่ว่าสำหรับพี่ถานะพี่ว่าเขียนทับมันดูยากอ่ะแค่นั้นเลยนะครับจะเขียนลอยไว้ข้างบนก็ได้หรือบางคนอาจจะเขียนแตกต่างกว่านี้นิดหน่อยไม่ว่ากันถ้ามันสื่อความหมายเข้าใจได้ก็ถือว่าโอเคนะครับทีเนี้ยหัวใจที่สำคัญที่สุดของอสมการมันจะเหมือนเรื่องสมการเลยครับนั่นก็คือเด็กๆจะต้องแก้หาคำตอบให้เป็นครับและไอ้คำตอบเนี่ยถ้าเกิดใครลืมไปแล้วบางคนเนี่ยแก้สมการมาจนถึงทุกวันนี้เวลาถามคำตอบคืออะไรตอบไม่ได้เลยตลกมากนะครับคำตอบเนี่ยมันคือตัวเลขครับที่เมื่อนำไปแทนแล้วทำให้อสมการเป็นจริงถ้าตัวนั้นมันเป็นอสมการอะเนาะยกตัวอย่างเช่น x บวก2มีค่ามากกว่า5ครับตัว x ตัวนี้เป็นอะไรได้บ้างนะที่เอาไปแทนแล้วทำให้คำตอบของมันเป็นจริงครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดเราทำการสุ่มเลข10ก็ดูเหมือนจะได้ครับ10บวก2ได้5เลข100ได้อยู่แล้วบวก2มากกว่า5ครับ 3.5 หรืออื่นๆอีกมากมายประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ อันเนี้ยพี่ถาลองเลือกที่จะสุ่มบางตัวมาให้แล้วหวังว่าเด็กๆพอจะนึกภาพออกว่ามันไม่ได้มีแค่3คนนี้ไม่ได้มีแค่100ไม่ได้มีแค่เลข10ไม่ได้มีแค่เลข 3.5 แต่จริงๆแล้วมันมีคำตอบมากมายนับไม่ถ้วนก่อนหน้านี้เราถึงต้องใช้เส้นจำนวนช่วยแสดงไงว่าไอ้จำนวนที่มากกว่า3เนี่ยมันน่าจะเป็นใครได้บ้างมันคือบริเวณไหนของเส้นจำนวนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นครับเมื่อคำตอบมันมากในนับไม่ถ้วนตรงนี้ทำให้วิธีการแก้มันก็จะแม้จะคล้ายกับสมการแต่ก็จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเพราะอย่างสมการเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรายังพอสุ่มได้ x บวก2เท่ากับ5ใครเซนส์ดีก็ตอบเลยว่าเลข3ถูกป่ะแต่ในกรณีของอสมการเนี่ยการสุ่มมันทำไม่ได้ครับเพราะว่าสุ่มไปเนี่ยถึงจะเจอก็ถือว่ายังไม่ใช่คำตอบทั้งหมดเวลาที่เราอยากจะหาคำตอบของอสมการเนี่ยคือเราอยากได้ทุกตัวนั่นแปลว่าสุ่มให้ตายยังไงมันไม่มีทางได้ทั้งหมดอยู่แล้วครับทำให้เวลาที่เราจะแก้อสมการเนี่ยหลังแรกเลยก็คือใช้สมบัติและสมบัติก็จะถูกพัฒนาต่อไปเป็นวิธีการย้ายข้างนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาหลักที่เราจะเรียนกันในตอนต่อๆไปครับเดี๋ยวสมบัติเนี่ยพี่ถาขอ2ตอนและเดี๋ยวพัฒนาการย้ายข้างรวมถึงการแก้ระดับที่ยากขึ้นไปด้วยอีก2ตอนแล้วก็อีกเดี๋ยวหนึ่งตอนมีของแถมให้นะครับ หลักๆเลยอยากจะคุยตอนนี้เปิดประเด็นพื้นฐานง่ายๆไว้ก่อนว่าสมการมันก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากันมีด้วยกัน 5 เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับไม่เท่ากับควรเขียนแสดงเส้นจำนวนให้เป็นซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยและตอนนี้เปิดประเด็นแล้วว่าสิ่งที่จะต้องทำให้ได้หัวใจสำคัญของมันคือการแก้หาคำตอบครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาแก้หาคำตอบกันในตอนถัดๆไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ